สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม editty นะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงโอ้หลายอย่างเลยของ floppa นะครับผมไอ้เจ้าแมวตัวนี้เนี่ยสร้างเรื่องให้กับ Roblox เยอะมากๆเลยนะเอ๊ะหรือ Roblox สร้างเรื่องให้กับแมวตัวนี้วะ <laughs> เอาเป็นว่านะครับผมผมอยากจะบอกว่าใครที่กำลังดื่มน้ำหรือว่ากำลังกินข้าว รวมไปถึงคนที่กำลังติดตามข่าวท่านชัชชาติอยู่นะครับผมอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้แบบ Raise a floppa กำลังโดนแบนครับผมแล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับเรียกร้องติดแฮชแท็กในทวิตเตอร์เลยนะ Free Floppa เพื่อให้เกมนี้เนี่ยกลับมาเปิดอีกครั้งนะครับแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะคุณผู้ชม นี่ครับผมในทวิตเตอร์ผมได้เข้ามาส่องและแฮชแท็ก Free floppa นะเขาบอกว่าเราต้องการนำเกมนี้กลับมาที่ Roblox ซึ่งผมก็บอกเลยว่าวันที่ผมลงคลิปเนี่ยมันอาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันหน่อยนะไอ้บ้านบ้าน floppa ที่เราเล่นโดนไฟไหม้แล้วน้อง floppa ก็นั่งร้องไห้นะเดี๋ยวเลื่อนต่อนะครับผม Free floppa ฮะเดี๋ยวนะรูปนี้มันเกี่ยวกับการประท้วงเหรอวะเนี่ย <laughs> อาจจะแบบว่าโหโลตูดทำไมแบน floppa กูอย่างนี้ว่าอะไรอย่างนี้นะนี่ครับอันนี้คือเจ๋งมากเลย Fight for floppa นะต่อสู้เพื่อ floppa นะทุกคนใครที่ชอบ floppa ก็อย่าลืมไปต่อสู้กับเขานะครับผม <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกันดีกว่าเนาะว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคือผมลืมบอกคร่าวๆเกี่ยวกับการโดนแบนครั้งนี้นะไอ้เจ้าครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับคือ Roblox เนี่ยมองว่าแบบนี้มันมีเนื้อหาของการเหยียด และก็การแบ่งแยกเว้ยไม่แน่นะคุณผู้ชมคือไอ้คำว่าเหยียดแบ่งแยกเนี่ยมันอาจจะมีคนนับถือศาสนา floppa หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน คือแม่งมันเป็นการเหยียดแบ่งแยกยังไงวะนี่ผมไม่รู้จริงๆนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมทำไม Roblox คิดอย่างนี้นะ ก่อนที่ผมจะพาไปดูอัปเดตเนี่ย คุณผู้ชมดูนี่ครับผม ในขณะที่ผมอัดคลิปอยู่คุณชิโร่โชกุนนะครับ ก็ได้ลง ลาฟทูไม่รู้ว่ามันคือ Raise a floppa ภาคสองหรือว่าเป็นชั้นสองเหมือนกันนะครับทุกท่าน ถ้าดูจากทรงเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นภาคสองแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นชั้นสองได้เหมือนกันนะครับผมเพราะมันเป็นบ้านหลังเดิมเลยเนาะแต่คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับมันมีห้องใต้ดินเว้ยทุกท่านนี่ครับผมลูกเราอยู่ตรงนี้นะอันนี้ก็คือห้องใต้ดิน ดูรูปอันล่าสุดที่แกลงได้นะครับมีกุญแจปลดล็อกด้วย เอาเป็นว่า <laughs> ผมว่ามันน่าจะเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างดีสำหรับพวกเราเลยนะสวัสดีครับวันนี้ผมมีร้านเติม Robux มานำเสนอชื่อร้านว่าลาวาบัคมีบริการรับกด game pass และผล Blox Fruits rate สิบแค่นั้นยังไม่พอถ้าพูดถึง One Piece King Legacy ก็ rate สิบรวมไปถึง Anime Fighter Simulator และ Anime Punching ก็ rate สิบและอีกอย่างหนึ่งก็คือ All Star จำหน่ายเพชรเขียว rate สิบสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate ห้าถึงสิบห้า อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอัปเดตต่อเลยนะคุณผู้ชมเห็นอะไรในมือผมไหมครับใช่แล้วครับผมมันคือ ขี้พระบิดาทุยมันคือเศษอุกกาบาตนั่นเองผมได้ทำการซื้อทุกอย่างที่ patch นี้เขามีให้ซื้อแล้วนะทุกท่านแล้วนี่ครับผมคือเครื่องที่แพงที่สุดในคอมพิวเตอร์มันคือเครื่องของฝากนักกอล์ฟไม่ว่าคุณจะเอาอะไรใส่เข้าไปเฮ้ยมันก็จะเป็นของฝากนักกอล์ฟให้คุณทันทีผมสามารถปั๊มเงินได้เรื่อยๆเลยนะทุกท่านเป็นเครื่องที่โคตรดีนะครับแล้วคุณผู้ชมลองนึกภาพถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องนี้จริงๆบนโลกนะ <laughs> กูปั๊มเงินทั้งวันแน่แล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมแหละจะก๊อปปี้อะไรนะครับผมผมเนี่ยบอกกันเลยผมจะก๊อปปี้เงินทุกท่านแต่ว่าทุกครั้งที่เราทำการก๊อปปี้เนี่ยมันจะต้องรอสิบวินะครับอันดับต่อไปที่เขาอัปเดตเดี๋ยวผมเอาในห้องก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนี่ครับผมสามารถทำให้พี่นูบเนี่ยเพิ่มเงินค่าเช่าไปถึง หนึ่งพัน ล้านเลยนะครับเดี๋ยวผมถามพี่แกก่อนนะเฮ้พี่นูบค่าเช่าห้องพี่เท่าไหร่เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันมึงลองกดสิเอาได้ได้ได้ผมกดแล้วพี่ อ่าเห็นไหมครับคุณผู้ชม หนึ่งพัน ล้านนะแต่แค่นั้นไม่พอนะครับเขาก็ยังอัปเดตตัวช่วยเหลือเรามานะนั่นก็คือนี่ครับพี่คนนี้นะแกจะเก็บเงินจากพี่นูบทุกวันนะครับแล้วก็เพิ่มค่าเช่าห้องทุกวันนะผมซื้อพี่แกมาจาก backroom นะทุกท่านอยู่ในห้องนี้นะครับผมแล้วก็ตู้เซฟนี้ผมก็ซื้อมาจาก backroom นะคุณผู้ชมตู้เซฟนี้ก็จะสามารถเก็บของอะไรก็ได้ยี่สิบห้าชิ้นนะผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะอัปเดตครั้งนี้ค่อนข้างช่วยเหลือผู้เล่นใหม่เลยนะไอ้เมื่อกี้ที่ทำให้ราคาค่าเช่าห้องพี่นูเพิ่มขึ้นสูง หนึ่งพัน ล้านเนี่ยก็คือผมซื้ออันนี้นะคุณผู้ชม หนึ่งพัน ล้านเหมือนกันนะครับผมอันดับต่อไปก็คือทีมวิจัยครับทุกท่านยี่สิบห้าล้านเดี๋ยวเราไปดูทีมวิจัยกันหน่อยนะทีมวิจัยเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรดีครับคือมันจะทำให้อุกกาบาตหนึ่งลูกเนี่ยมัน drop ทองคำขาวเยอะขึ้นเว้ยปกติใส่ไปอันนึงเนี่ยมันก็น่าจะ drop อันนึงนะถ้าผมจำไม่ผิดพอใส่รอบนี้คุณผู้ชมดูโอ้ my god drop สามอันโอเคครับมัน drop ทีละสามครั้งนะคุณผู้ชมจากแต่ก่อน drop ครั้งเดียวเนาะแป๊บเดียวผมก็กลายเป็นสุลต่านได้เลยนะหมดแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับอัปเดตของ map นี้นะครับผมแต่ผมก็จะทำการเลี้ยง floppa ต่อไป <laughs> รออัปเดตหน้านะผมจะเอาพวกอุกกาบงอุกกาบาตมาปั๊มในเครื่องของฝากนักกอล์ฟนะครับผมบอกเลยใครที่กำลังมีเครื่องของฝากนักกอล์ฟนะคุณคือผู้โชคดีโคตรๆเลยเพราะว่าอัปเดตหน้าเนี่ยผมว่ามันใช้เงินสูงกว่านี้แน่แต่ก็อย่างที่บอกที่เราคุยกันตลอดนะครับคุณผู้ชมผมอยากให้มันมีตอนจบใหม่ได้แล้วเว้ยเอาเป็นตอนจบที่ เกี่ยวกับบินกัสอีกก็ได้นะหรือจะเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับผมเกี่ยวกับหมาหน้าบ้านเราเนี่ยก็ยังได้เลยนะ <laughs> เดี๋ยวแม่งเกมจะมองว่าเป็นการเหยียดการต่อสู้อะไรอีกปะวะโอเคครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับผม
Cause I'm okay, babe. I'm okay, I'm okay.